ห้าโมงแลงก็ได้เวลาเลิกงานแล้วเนาะจ้าทุกคน
มื้อนี้นัดก็มีผสมวัวหนึ่งโตเนาะจ้า
ก่อนกลับบ้านเราก็จะแวะผสมวัวก่อนเนาะจ้า
บรรยากาศดีเนาะจ้าทุกคน มื้อนี้ก็จะเปิดกระจกรับลมเย็นๆ
มาฮอดเจ้าของวัวก็โทรมาบอกว่าติดธุระเนาะจ้า บ่ได้มาจับวัวซอย แต่บ่เป็นหยังค่ะทุกคน
เดี๋ยวซอยกันสองคนก็ได้เนาะจ้า คอกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาโลเล่เนาะจ้า เจ้าของเพิ่นมัก ค่าบริการเป็นกันเองค่ะทุกคน เพิ่นอยู่ได้เฮาอยู่ได้ส่ำนี้ก็พอละค่ะ กินน้อยๆแต่กินได้นานๆเนาะจ้า
บ่รอช้าเนาะจ้า นัดเพิ่นก็ฟ้าวหาน้ำมาแช่น้ำเชื้อเนาะจ้า แต่ถ้าได้น้ำอุ่นๆจักหน่อยก็จะดีเนาะจ้าทุกคน น้ำเชื้อแช่แข็งไว้นาน เจอน้ำอุ่นๆน้ำเชื้อจะได้ตื่นตัวเนาะจ้า โอกาสที่จะผสมติดก็จะมากกว่า จากประสบการณ์นัดเพิ่นเฮ็ดแนวนี้เพิ่นว่ามันมีโอกาสติดกว่านะจ้าทุกคน
เตรียมของแล้วเพิ่นว่าถ่ายคลิปก็พอบ่ต้องจับเนาะจ้า เดี๋ยวเพิ่นจัดการเอง
โชคดีเนาะจ้า งัวตัวนี้มันก็บ่ค่อยดื้อปานใดค่ะ
วัวผสมง่ายก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะจ้า ก่อนกลับก็สิผูกวัวไว้ให้เจ้าของเพิ่นคือเก่าเนาะจ้า
ส่วนหลอดน้ำเชื้อเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะจ้า เวลามาผสมรอบหลังก็จะนำมาให้เพิ่นเนาะจ้าทุกคน
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าทุกคน บ๊ายบาย